มามามารุ่นนำกันบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามมา
เอาสิอ่ะ เห็นเอา
คืออย่างเขาเขาจะพูดเลยนี่
มารุ่นนำกันรุ่นนำกัน
จะบอกได้กระเป๋าเดินทาง หนูยังไม่ได้
ตัวตัวน้อยๆไม่จัดยัดใส่กระเป๋าแก่เมื่อห้องเลย
โอ้ไม่ได้นะ
ลากเมื่อห้องเลย
ไปไปเอาเลย ต้อง ผมเป็นสื่อให้ไง ต้องเป็นผม
เอ้ยคือบ่กิน แซ่บเลย
โอ้กินดี
อ๋อ
บุกินดิบแบบสั่งซุปก็ได้เลย ได้เสมอ
พร้อมพร้อมเสมอนะฮะนี่เนาะ
เมน สั่งซุปก็ได้ตำซุปบอเลยเนี่ย ทัก อ่าตำทะเลซุปค่ะนะ แม่น เอียงเด้
ใจเย็นเด้อแม่ค่ะเด้ออย่าหั่นมือเจ้าของเด้อ อ้า
เฉพาะตอนเพชรยังบ่แหลกเนาะ
แล้วไปงานเขาโดนว่า
อืม อ๋อมาแล้วทุกคน
โอ้ยกระเป๋าเป็นกระเป๋าเลย
ของขวัญแน่นอนนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อืม
ไม่ไปแล้ววะ วะ ไอ้น้องน้ำอยากไปแล้ววะ
ไปใช้
เอาไปใช้กับไปเลยเนาะ
ไปเลยบ่
เซตของขวัญ
เอามาโลด
อ่า
อ๋อตัวกระเป๋าเดินทางพี่น้องเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
พร้อมบ่มีตุ๊กตาน่ารักพร้อม
เอาเดินทางมา
ว่าไงวันเกิด ข้างหน้า
อ่า
มีเงินนำได้หามีเงินนำได้หา
อ่าน่ะบ่ได้เบิ่งแบงค์เพราะว่านั่นน่ะ
เออ โอ้โหที่ว่ามีเงินนำหา
บอกอ๋อ โหเนาะ
เอ็ดไว้รับไว้นอนมื้อแลงนี่
ยังไง นอนก่อน
อันนี้เอาไว้สักคืนดูเลย
เออ งานนี้
เอาเอา เข้าภาพเข้าลูก
งานนี้ เขาเรียกว่าแนวใดพี่น้อง
เฮ้ยเอาเอาไว้เลย
ไว้นี่กันเลย
น้อง
ฟังไหน
น้องลำใหญ่
ฮะ
เคยมีแบบผู้บ่าวซื้อดอกไม้ให้อยู่บ่
หันหันหน้าออกโชว์ก่อนดิ
ป๋าหนุ่มนี้ไม่ธรรมดาจริง
ก็ ไม่มี
คนแรกวะเนี่ย
ตาบอกมาเรามีจัดเต็ม
อ๋อ
กินบนเทิงเลยเนาะ
นะ
เอากระเป๋าเดินทางมาให้อีกนี่ว่าพ่อสิไปก็ไม่บอกนะ
โอ้ เก็บเสื้อผ้าเลย
ยัง หนูยังยังไม่พร้อม
ยัง เป็นยัง <laughs> ว่าเป็นหยังเนาะก็ค่อยศึกษากันไป
เพราะว่าไม่มีตังค์จะไป
ค่อยศึกษาคือเตรียมกระเป๋าไว้ให้เด้ไว้ใส่เสื้อผ้าเวลาเดินทาง เวลาเดินทางไกลเนาะป๋าเนาะ ไผหน้าแดงบัดนี้ผู้บ่าวบ่หรือผู้สาวหน้าแดง
<laughs>
ฮะไผหน้าแดงบาดนี้
ทั้งสอง
ทั้งสอง
ไอเราอะแดงว่าเบียร์เนี่ย
เหรอ ป๋าหนุ่มกับหน้าแดงคือกันเหรอวะ
แดงเพราะเบียร์
น้องน้ำหยาดกับหน้าแดงคือกัน
ดีใจบ่
ดีใจได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ได้แค่นี้
แต่นะเอาหนึ่งหมักว่าไทยเลยแหละลงลาวเด้อบัดนี้
ได้ได้เบิด ผมมีไฟดราม่าครับ
อันที่สบายใจเลย
เนาะ แม่นเว้าลาวเว้าไทยได้เบิด อ้ายยังเว้าได้เลย
ย้ำไปอีกย้ำไปอีก เออ
มักอยู่ว่ากระเป๋านะมักอยู่ว่า
ได้ไปไหนก็ชอบหมด
อ๋อ
เอา
ถ้าเป็นของป๋านี่อะไรก็ชอบหมดเนาะ
ใครซื้ออะไรให้ก็เอาหมดไม่
ชอบหมด
ไม่เคยว่าเออจะปฏิเสธเขาเพราะว่า
อืม
ของไว้
กลัวเขาเสียใจบ่
ไม่ไม่ใช่ว่าเขาเสียใจหนูมันหนูไม่เคยมีอ่ะ
ยังอ่ะ งอแบบ
อันนะหนู
ผมเคยได้เนาะ
บ่เคยได้
ถ้าหายยังเอาเนาะ
เมีย
อืมยินเบียร์ให้ปลาเพิ่นแน่เบิดแล้ว
ยักษ์บทดูแลป้าในเด้อนอกน้ำ
แม่แม่นะ
support แน่
ได้
take care
มามาที่ร้านเขาแบบเขาให้ได้แต่ความเสียใจเขาให้บ่ได้
บ่
แม่น
เอานั่นบ่
อย่างอื่นเขาเอาบ่ฮู้นำแต่ว่ามาหานเขาเขาแบบ โอเคได้
น้องก็ take care ได้ครับบอก แต่คนจ่ายต้องเป็นพี่นะ
ไม่หนูว่าหนูเรา take care ได้แต่ตังค์หนูจ่ายไม่ได้เพราะว่าหนูไม่มี
<laughs> เอามาอีกโลน้ำเป็นสี่
เอายัง
อ๋อมาอะไรคะ
ป้าเนี่ยดอกดอกไม้เนี่ยเตรียมมาจากฝั่งไทยผมบ่ โอ้
เอามาจากจันทร์นะ
ป้ามาไกลนะ
บ่ลำบากว่าเวลามาจากฝั่งไทยผมนั่งรถอันรถรถทัวร์มานะ
ฮะ
เวลาถือบ่ยากบ่
ใส่กระเป๋า
เวลาถือมาจากจันทบุรีอะ
โอ้ย ก็ควร
เวลาพกมาไม่ลำบากหรอ
ก็ควรอยากเอามามันจะ
หนูลำบากเขาก็คือ
ลำบากอะไร
เออ
แบบไอ้นี่ไง
อ๋อดอกไม้จากจันทบุรี
ไอเราเห็นมันสวยดีแม่เราก็เออ
มาไกลอยู่เนาะน้องน้ำหยาด
อ๋อ
มาไกลพอสมควรนี่
เหมาะกับคนสวยๆแบบนี้ใช่ไหม
จริงแล้วอยากจะเก็บเอาไว้เองแต่มันไม่สมควร
ใช่ไหม
นะเอ๊ะเราก็จะทำไงเนาะ
อืม ก็ถือว่าดีเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของน้องน้ำหยาดที่กันแม่นบ่เนี่ยที่ได้เนี่ย
แม่ แม่นแล้วก็ครั้งแรกที่ว่าบ่เคยคุยน่ะซองมาเขามาหามาเห็นจริงหั้นนะ
มาหาโดยตรง ไปได้ตัวจริงคือจั่งใดสำหรับตัวน้องเอ้า
อ่า
แม่น
ก็
อันนี้ว่าตัวจริงก่อนเนาะ
ความ
ได้แม่นบ่
แม่นก็ได้ซองมาก็เฮาบ่เคยคุยแหละสามมาก็เพิ่นก็อ่า
เออ
แบบ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะมาหาแบบมาเห็นตัวจริงของเฮาก็แบบนี้นะก็ตื่นเต้นแน่นอนนะ
อืม โดยโดยโดย
แบบมันบ่เคยมีหั้นนะ
นี่แหละมันนั่นก็อ่ะ เบิ่งๆกันไป
แม่น
ก็สองมาเขาก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าเพิ่นสิมาหาหั้นนะบ่ได้ฮู้ว่าเออเพิ่นสิมาหาว่าเออมาหาอยู่ในห้างมาเห็นตัวจริงอย่างนี้นะ
อื ม
จักนาทีเลย
เขามาเซอร์ไพรส์ไง
สิบสี่
ผมเคยคุยกันเนาะ
สิบห้าแล้ว
ครั้งแรกเขาเรียกว่า หนุ่มใหญ่ใจถึง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยว่าจะมาหาวันโน้นวันนี้นะคือมาเลย
มาแล้ว
แม่นบอกน้องนวลตา
โดยโดย
น้องนวลตาได้บ่อยากได้ของขวัญแบบนี้บ่ถามตรงๆ
บ่มีคนให้
บ่มีคนให้
มีคนให้แล้ว
มีคนให้แล้วติไวแท้
ตายบ้านนี้มีคนให้แล้วว่าซั่น
โอ้ยต่อคิวกันแต่ปากซอย
มีคนให้ไวแท้ อืม
มีคนให้แล้วว่าซั่น
ไปจั่งใดน้องน้ำหยาดได้ของขวัญแล้วคือว่าซึมๆบัดนี้
แม่น
เป็นแนวใดแนวใดเอาเว้าลองเบิ่งดูเป็นแนวใดแนวนี้
ไม่หิวข้าวค่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
หิวข้าวโอ
ใช่หิวข้าว้
อันนี้เอาไปเอานั่นน่ะ
เอาแล้วไปถึงไหนไม่กินอ่ะ
หมูแดดวะนี่
หมูแดดเดียวบ่
อ๋อไม่ตอนนั้นยังไม่หิวปกติ
เป็นอันนี้เนาะหน้าตา
คือชิ้นแห้งเนาะ
อ่า
<laughs>
ก็คือโรงงานสามสามโมงแรงใช่ไหม
อืม
ก็
ยื้อไปไหน
จะไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะว่า
เสีย
มันเต็มเลยฮะ
มันชินแล้วกับการที่เราทำงานอ่า
เสียอย่างเดียวมีข้าวเหนียวเนาะเออ
ก็เลยกินข้าวเดียว
อืม
อะไรกินข้าวเดียว
ก็คือถ้าว่าไทยไทยเนี่ยไอเอียงอะไรเขาละ
มือเดียว
เอาอันไก่ย่างอันครึ่งโตค่ะ
อะไรไก่ย่างครึ่งตัว
อืม
โอ้หมูหมูแดดเดียวแบบนี เนาะ
ชิ้นแห้ง
ปลากินปลา
ลองเบิ่งดิ
เอา
น้ำมันประมาณ โอ้แท้
นี่ น้องน้ำยา นี่เอาไห่ปลาไหนนี่ตามไห่ปลาแหน่กินไห่ปลาแหน่
เอาเอามาอีกเอามาอีกจานเนี่ยจะได้
อ๋อได้
ไม่ต้องไม่ต้องเปลือง
ได้ เอาซอสไฟเดี๋ยวจานหนึ่ง
ฮะ
ทอดลูกชิ้นทอดเป็นไฟ กุ้งสดได้เลยเด้
สั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มอีกบ่
อืม
ตำกุ้งสดหนึ่งแล้วทอดเป็นไฟทอดลูกชิ้นอย่างละจาน ค่ะเจ๊ ถ้าไม่อร่อยเลยนะ
ว่าน้องน้ำยา
ส่งฟรีค่ะ
แต่โอกาสละสั่งเจ้แล้วเนาะ มีโอกาสละสั่งเอาสั่งเอาหน่อยเนาะ
ใช่
เพราะว่าปกติมันจะเจ้สั่งแมันบ่
เมน <laughs> ปกติ
เดี๋ยวการสั่งคืนเนาะ
สั่งเจ้ขึ้นแล้ววันไหน
ได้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 
เห็นไหม
อ่าสองสองศูนย์แล้วก็สี่
อืม
อยู่น้ำแข็งให้
เออมาแถมทั้งนี้เด้อไข่เด้อ
แล้วเรากินอยู่นี่
<laughs> ไม่กล้าหูดี <laughs> ตื่นเต้นแฮง
เห็นปลาหนุ่มเขาห้าจะตื่นเต้นบ่เห็นยังบ่ถึกเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
ลูกค้ากินอยู่นี่ก็ใส่ถุงให้
ไม่ค่าก็เลิกไป เพราะว่า
เออแม่นแล้วครับบ่ใส่มือกินบ่ได้ทั้งหลาย
ป้าก็ ติดต่อพูดคุยกับน้องเขาเลย
เนี่ย
เด้อป้า ขอเฟซขอไลน์น้องเขาด้วย จะมาขอกับผมไม่ได้นะผมไม่มีนะ มาถึงที่แล้วก็ขอกับน้องเขาเลย
ได้
สะดวกให้เพื่อนอยู่บ่นี่
ได้ได้หมด
ได้หมด เออได้หมดเนาะ
บ่มีปัญหาอย่างเนาะ
บ่มีปัญหาอย่าง
ได้เบิด
เออได้เบิด
เพราะว่าป้าเพิ่น เล่นเฟซเล่นไลน์นำได้นี่เฟซก็เล่นได้นี่ ธรรมดานี่เล่นเฟซคือกันนี่นี่ เออ ไลน์ก็เล่นเฟซก็เล่นได้นี่ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อป๋าหนุ่ม แม่นบ่ป๋า แม่นบ่ อ้าวเหนือแดนติด ทิศเหนือแดนติดสั่ง พูดไม่ได้
กินแม่น้องแบบเป็นปลายนี่น้องแบบ
ก่อนเดี๋ยวชิมดู
ขออนุญาตไปรับแขกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งครับเอา
ไปใส่นะ
โอเคโอเค
ขออนุญาตรับลูกค้าก่อน
โอเค โอเค
ลูกค้าเพิ่นมา
ลูกค้าเอาว่าซั่นเนาะ เขาแบบต้องดูแลลูกค้าในตัวเดียว
มันเป็นงานเลย
แม่ต้องเข้าใจพี่น้องไว้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเขาสิแบบ สิไปดื้อน้องเขามาหาเว้านำแบบว่าบ่รับลูกค้าเลยก็บ่ได้ คือลูกค้าเว้ามาเขาต้องได้รับเอาเบิ่งเอาเบิ่งอย่างประมาณนั้น นอกจาก